สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี และโรคเอดส์ให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ คอนเทนต์ของเราในคลิปนี้หลักๆเลยจะมี แปด หัวข้อด้วยกัน หนึ่ง เอช ไอ วี และเอดส์คืออะไร สอง ลักษณะอาการของผู้ติดเชื้อ สาม ความแตกต่างระหว่าง เอช ไอ วี และเอดส์ สี่ ปัจจัยที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี และเอดส์ ห้า ใครบ้างที่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและควรเข้ารับการตรวจเชื้อ เอช ไอ วี หก วิธีการป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี และเอดส์ เจ็ด เมื่อติดเชื้อ เอช ไอ วี ควรปฏิบัติตัวอย่างไร แปด เราสามารถอยู่รวมกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้หรือไม่มากันที่หัวข้อแรกนะคะ เอช ไอ วี และเอดส์คืออะไร เอช ไอ วี คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย เมื่อเชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกายแล้วจะยึดจับและทำลายเม็ดเลือดขาวชนิด ซี ดี โฟร์ เป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องหากไม่รับการรักษาระดับ ซี ดี โฟร์ จะลดต่ำลงเรื่อยๆทำให้ป่วยเป็นเอดส์ได้ เอดส์คือคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีระดับเม็ดเลือดขาวชนิด ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่า สองร้อย ระบบภูมิคุ้มกันและเม็ดเลือดขาวถูกทำลายจนไม่สามารถต้านทานโรคได้หรือเรียกว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องร่างกายจึงมีโอกาสติดเชื้อต่างๆได้ง่าย ลักษณะอาการของผู้ติดเชื้อในระยะแรกร่างกายอยู่ในภาวะเริ่มติดเชื้อไม่ค่อยแสดงอาการมาก ระยะที่สองมีตุ่มขึ้นตามร่างกาย มีเชื้อราในปากเป็นงูสวัดและในระยะที่สามหรือระยะสุดท้ายเป็นโรคเอดส์มีการติดเชื้อฉวยโอกาสเช่นเชื้อราขึ้นสมองและวัณโรค แล้ว เอช ไอ วี และเอดส์มันแตกต่างกันอย่างไรล่ะ เอช ไอ วี คือไวรัสที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำลงหรือบกพร่อง เอดส์คือระยะสุดท้ายของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ระยะที่หนึ่งและระยะที่สองของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ยังไม่ถือเป็นโรคเอดส์ส่วนระยะที่สามของการติดเชื้อ เอช ไอ วี เรียกว่าเป็นโรคเอดส์ ปัจจัยที่ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี และเอดส์ หนึ่ง การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย เป็นสาเหตุหลักที่พบได้ในผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในหลายประเทศทั่วโลก อันเนื่องมาจากไม่ให้ความสำคัญในการป้องกัน นั่นคือการไม่สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ สอง การใช้เข็มฉีดยารวมกับผู้อื่น ซึ่งกรณีนี้มักเกิดขึ้นในผู้ติดยาเสพติดชนิดฉีดส่งผลให้พบจำนวนผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก สาม การติดเชื้อ เอช ไอ วี จากการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร สี่ การรับเลือดที่ไม่ผ่านการคัดกรอง ใครบ้างที่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและควรเข้ารับการตรวจ เอช ไอ วี หนึ่ง ผู้ที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัย สอง ผู้ที่ใช้เข็มฉีดยาและกระบอกฉีดยาร่วมกัน สาม ทารกที่เกิดจากมารดาซึ่งมีเชื้อ เอช ไอ วี ในร่างกาย สี่ ผู้ป่วยวัณโรค ห้า ผู้ที่เป็นชายรักชายและมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักโดยไม่ได้ป้องกัน หก ผู้หญิงมีครรภ์ที่เข้าฝากครรภ์ภายในสถานพยาบาล เจ็ด ผู้ที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อย แปด ผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ เก้า ผู้ที่ทราบว่าคู่นอนของตนมีเชื้อ เอช ไอ วี สิบ บุคลากรทางการแพทย์ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทำให้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สิบเอ็ด ผู้ป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ และ สิบสอง ผู้ที่ทำอาชีพขายบริการทั้งทางตรงและบริการแอบแฝงวิธีการป้องกัน เอช ไอ วี และเอดส์ พบแพทย์เพื่อรับยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ทันทีที่สงสัยว่าอาจสัมผัสกับเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ใช้เข็มฉีดยาหรือกระบอกฉีดยาร่วมกันกับผู้อื่น ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนมีเพศสัมพันธ์ หากมีแผลเปิดที่มีเลือดไหลควรทำความสะอาดและปิดแผลให้สนิทตรวจสุขภาพก่อนแต่งงาน และตรวจเลือดหรือตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละครั้ง เมื่อติดเชื้อ เอช ไอ วี ควรปฏิบัติตัวอย่างไร เมื่อรู้ตัวว่ามีเชื้อ เอช ไอ วี ให้รีบเข้ารับการรักษาและรับประทานยาอย่างต่อเนื่องเพราะ เอช ไอ วี สามารถรักษาและห่างไกลจากโรคเอดส์ได้ผู้ป่วยสามารถมีอายุยืนยาวเหมือนคนปกติทั่วไปผู้ติดเชื้อควรดูแลรักษาความสะอาดออกกำลังกายให้แข็งแรงตามความเหมาะสมของร่างกายทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทำจิตใจให้สงบและเมื่อมีเพศสัมพันธ์ต้องใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งเราสามารถอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้หรือไม่เชื้อไวรัส เอช ไอ วี นั้นจะติดต่อกันผ่านทางสารคัดหลั่งที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่เช่นเลือดน้ำนมอสุจิหรือน้ำหล่อลื่นดังนั้นผู้ที่ไม่มีเชื้อ เอช ไอ วี จึงสามารถอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ตามปกติสามารถกินข้าวร่วมกันเข้าห้องน้ำซักผ้าใช้สบู่และใช้ยาสีฟันร่วมกันได้ตามปกติโดยไม่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการส่งต่อเชื้อ เอช ไอ วี แต่อย่างใดและก็ไม่สามารถติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้จากพฤติกรรมเหล่านี้ได้เช่นกันกอดการสัมผัสไอหรือจามแมลงหรือยุงกัดการว่ายน้ำในสระว่ายน้ำข้อแนะนำหากกังวลว่าตัวเองอาจติดเชื้อ เอช ไอ วี ภายในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงสามารถใช้ยา เอ อาร์ วี หลังสัมผัสโรค Post Exposure Prophylaxis หรือชื่อย่อว่า เพป เพื่อลดโอกาสในการติดเชื้อผู้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อจำเป็นต้องได้รับยาให้เร็วที่สุดภายในเวลา สาม วันหลังจากสัมผัสเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อให้การป้องกันมีประสิทธิผลนอกจากนี้ยา เอ อาร์ วี สามารถใช้ป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ก่อนสัมผัสโรค Pre-Exposure Prophylaxis หรือชื่อย่อว่า เพรป ใช้ในผู้ไม่มีเชื้อ เอช ไอ วี แต่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี สูงและต้องการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อต้องรับประทานยาทุกวันเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ อย่างไรก็ตามเราควรเป็นมิตรกับผู้อื่นและเข้าใจในสถานการณ์ของเขามีน้ำใจช่วยเหลือกันให้กำลังใจในยามทุกข์ยากไม่ควรตีตราว่าร้ายผู้อื่นไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรหรือป่วยหนักมากน้อยเพียงใดก็ตามขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอค่ะ